สวัสดีครับคนที่ติดตาม นะครับ วันนี้ออกจากเรื่องทุเรียนมา สวนกาแฟครับผมมาทำกาแฟนะครับ มาเก็บกาแฟนะครับ พื้นที่นี้นะครับของหนองบัวลำพูนะครับ อยู่บนเขานะครับเทือกเขาของภูพันน้อยนะครับ ฝั่งตรงข้ามภูพันน้อยนะครับ สามารถเยี่ยมชมได้นะครับ ปลูกแบบผสมผสานนะครับ ปลูกกาแฟนะครับ ใต้ร่มไม้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็นทุเรียนนะครับ ปลูกทุเรียนแล้วก็ปลูกโรบัสต้านะครับ ฝั่งนี้จะเป็นอาราบิก้านะครับ จะดกมากนะครับตรงโซนนั้นจะดกนะครับ ปีนี้ก็เก็บไปได้เยอะแล้วนะครับ สำหรับใครที่อยู่ใกล้ๆจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ต้องการมาเยี่ยมชมนะครับ เยี่ยมชมสวนหรือว่า มาให้ความรู้หรือว่ามาแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ สามารถนะครับ มาได้นะครับ ไร่ผมอยู่ฝั่งตรงข้ามภูพันน้อยนะครับ พอดลงใน Google Map เลยนะครับ หาคำว่าไร่ผาชมจันทร์นะครับ หรือผาชมจันทร์ฟาร์มนะครับ แต่ก่อนพื้นที่นี้นะครับเลี้ยงเป็ดนะครับ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ แล้วก็ปลูกไม้แบบผสมผสานไม้ยืนต้นพืชสมุนไพรต่างๆนะครับ ตามต้นไม้ตรงนั้นก็จะเป็นพวกผักสาบ พวกผักกินได้ต่างๆนะครับฤดูหน้าแล้งข้างบนก็จะเป็นผักหวานนะครับโซนนั้นก็จะเป็นผักหวาน แล้วก็ มีสวนกาแฟแบบผสมผสานปลูกแบบผสมผสานนะครับ วันนี้ก็มาเก็บกาแฟครับ สุกเยอะมากครับ ไม่รู้จะเก็บทันไหมนะครับ ก่อนพายุจะมานะครับ ต้องเก็บไม่งั้นมันลูกมันจะแตกเน่าเสียนะครับ ต้องเก็บนะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากเยี่ยมชมแวะมาได้นะครับ แวะมา คุยกันได้นะครับ มาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ผมก็อยู่ในฟาร์มตลอดนะครับทำงาน ในฟาร์มนะครับ เพาะต้นกล้าบ้างนะครับ ให้ปุ๋ยกาแฟบ้างสลับกันไป ตัดหญ้าบ้างนะครับ ที่นี่ไม่เผาหญ้านะครับ จะตัดกบนะครับ ตัดแล้วก็หว่านยูเรียกบนะครับ หรือหว่าน2577นะครับกบนะครับ เพื่อให้เป็นปุ๋ยนะครับ เพื่อให้เพิ่มไนโตรเจนในดินนะครับ จะไม่มีการเผาหญ้านะครับ สุกเยอะครับปีนี้เริ่มสุกเยอะแล้วนะครับ สวยงามนะครับ ดกนะครับสำหรับ ใครที่ติดตามทาง Facebook นะครับ ที่หาพืชแซมเพื่อ ให้มีรายได้ระหว่างรอทุเรียนก็ผมแนะนำเป็น กาแฟครับ ปลูกร่วมกันได้นะครับ ปลูกอาราบิก้าปลูกโรบัสต้าก็ได้ครับแล้วถ้าเราทำ process เองนะครับ เราศึกษาการ process เองหรือว่า มาสอบถามผมก็ได้ว่า process ยังไงนะครับทำกระบวนการ process ยังไง เก็บสุกยังไง เก็บตากอะไรยังไงชงยังไงนะครับ ก็แวะมาคุยกันได้ครับยินดีแบ่งปันความรู้ที่มีให้นะครับ ปีนี้ก็ถือว่าดกพอสมควรนะครับกำลังเก็บนะครับกำลังเร่งเก็บ ตัวนี้ยังไม่สุกตัวนี้น่าจะไปสุกเดือน ช่วง ธันวาครับ อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นโรบัสต้าเขาน่าจะสุกเดือนกุมภานะครับ งานที่สวนจะมีตลอดทั้งปีนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นเลี้ยงปูเลี้ยง กุ้งนะครับเป็นการผสมผสานนะครับให้เรามีงานทำตลอดนะครับ ไม่ว่างเว้นภารกิจเลยนะครับ ใต้ต้นกาแฟผมก็จะทำการลงเชื้อเห็ดนะครับเห็ดไข่เห็ดละโงกเห็ดดินต่างๆนะครับพอถึงหน้า เก็บเห็ด แล้วก็เก็บเห็ดใต้ต้นกาแฟต้นไม้พวกนี้ได้เลยนะครับเราไม่ฉีดยาฆ่าแมลงนะครับ พอถึงหน้าเก็บกาแฟแล้วก็มาเก็บกาแฟครับ นี้ยังไม่ได้ใส่พืชบำรุงนะครับใบเหลืองนิดนึง ตากแดดเยอะไม่ได้อยู่ในร่มเหมือนเพื่อนนะครับ ขอบคุณคนที่ติดตามนะครับ ใครชอบช่องนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ